เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ มาตอนนี้ก็ หลังจากที่เกมมันอัปเดตไปก็น่าจะ สองสาม วันที่แล้วแหละนะ แต่ผมก็เพิ่งไปไปเห็นมาครับว่ามันมีของสร้างบ้านมาใหม่นะ ตอนแรกผมก็ดีใจครับว่าของอะไรกันที่มันมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันครับนี่ แต่ก็ ผิดหวังซะหน่อยนะ เหมือนกับมันจะบั๊กหรือว่าเป็นอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะไปสร้างให้ดูนะ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวผมก็ขอเอาบิวแป๊บหนึ่งครับนี่ได้มาละ มันเป็นของที่มาใหม่ไงก็นานเลยครับที่ของไม่ได้อัปเดตมาแบบ พวกแปลนบ้านพวกนี้ไง นี่แต่ก็มันมาสักทีหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูนะว่ามันเป็นอะไรสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะทุกคนหลายคนก็น่าจะรู้แหละนะ มันก็มาสองสามวันแล้วแต่ผมก็เพิ่งไปมองเห็นไง นี่ เดี๋ยวเอาไม้แป๊บหนึ่ง อันนี้บอกแล้วว่า ผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือว่ายังไงนะเหมือนกับ มันสร้างบ้านได้แปลกมากเลยทุกคนผมนี่งงเลยนะสตันไปเลย นี่ เดี๋ยวผมจะไปสร้างให้ดู นี่ที่ผมรู้ว่ามันมีของใหม่มาผมก็เห็นคนไปสร้างบ้านเนี่ยผมก็งงว่านี่มันสร้างได้ยังไงนะแบบนี้เนี่ยก็เลยกดดูครับว่ามันมีของใหม่มาไงไอ้เหี้ย เดี๋ยวไปทำให้ดูนะ มันอยู่ตรงนี้ มันมีสัก สองสามอย่างนะนี่เห็นปะ แบบนี้ครับทุกคน นี่ ของใหม่ ซึ่งมันก็สร้างได้แปลกมากเลยนะ นี่อันที่สองนี้แล้วก็ อันนี้ครับทุกคน นี่แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะลองไปทำให้ดู ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมก็จะทำอันที่มันบั๊กแล้วกันนะทุกคนอย่างอื่นก็ปล่อยมันไป ส่วนที่บั๊กเนี่ยก็เป็นอันนี้เลยครับนี่เห็นปะ มันกดหมุนได้ครับบ้านที่ไหนวะมันหมุนได้นะ สมมติว่าชิ้นส่วนบ้านเนี่ยตอนที่มันจะหมุนได้ก็ ก่อนที่เราจะสร้างนะ สร้างเสร็จแล้วมันก็หมุนไม่ได้เลยครับแต่อันนี้มันหมุนได้ครับ โคตรงงนะทุกคนมันก็ไม่ใช่แบบ เป็นพวกตู้เสื้อผ้าหรือว่าเป็นของกล่องพวกนี้นะที่จะหมุนได้อะ เอ๊ะอย่างอื่นก็ มีแค่รื้อถอนพวกนี้แหละแต่อันนี้มันหมุนได้นะดูดิเอ้ย นี่ แต่แค่นี้ก็มันมันมันก็ไม่เป็นไรนะแค่แบบหมุนได้แบบนี้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรนะแต่ว่า เดี๋ยวลองดูตอนที่ผมไปสร้างบ้านเนี่ยว่าถ้าผมต่อจากชิ้นส่วนอันนี้เนี่ยแล้วมันจะยังจะเป็นยังไงนะนี่เดี๋ยวลองไปดูนะทุกคน บอกเลยว่าโคตรแปลกไม่รู้ว่ามันคืออะไร เฮ้ยสร้างไม่ได้เหรอ รับภาระไม่ไหว ตอนนั้นที่สร้างได้อยู่นะ แล้วตรงนี้มันสูงไป เดี๋ยวเปลี่ยนที่แป๊บหนึ่ง นี่ของสร้างบ้านที่ไหนวะมันจะหมุนได้ มันหมุนไม่ได้นะเฟ้ย เฮ้ยสร้างไม่ได้วะมันก็ ตรงนี้น่าจะสูงนะเดี๋ยวเราก็ ไปสร้างข้างล่างดีกว่ามันรับภาระไม่ไหว ปิดไปเลย เนี่ยมาสร้างตรงนี้ดีกว่านะ นี่ต่อจากพื้นไปเลย นี่สำหรับคนที่งงว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวลองดูตอนที่ผมทำนะ วางไปอันนี้ผมก็จะจำลองว่านี่เป็นแบบ เป็นบ้านแคมป์สักหลังหนึ่งนะที่เอาไว้เก็บของนะทุกคนแล้วก็ มี หลังคานี้เนี่ยที่มันมาใหม่นะแล้วก็ต่อด้วยแบบนี้เลยครับ แล้วก็มาสร้างต่อเลย นี่ นี่ประมาณนี้ครับซึ่งหลังคานี้มันก็หมุนได้ไงทุกคนว่าถ้าผมกดหมุนไปนี่มัน ไอ้พวกที่ผมสร้างนี่มันจะพังปะ นี่ดูดิอันนี้มันลอยอยู่นะลอยแบบนี้อยู่นะ เดี๋ยวผมก็ขอสร้างอีกอันหนึ่งแล้วกันนะตรงนี้ บอกแล้วว่ามันก็น่าจะบั๊กนะ อีกหน่อยผมว่า จี เอ็ม มันก็ต้องแก้นะตอนนี้มันก็ยังไม่รู้ไง แต่มันมีแบบนี้บอกแล้วว่า มันก็ไม่สมดุลเกมเลยนะแบบนี้เนี่ยดูนะนี่
What? What the f-
เป็นยังไง ดูสินี่มันอะไร เอ้ย มันลอยได้วะ นี่มันไม่ใช่ไมน์คราฟนะที่แบบของพวกนี้จะลอยนะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง บอกแล้วว่าที่ผมจะเจอแบบนี้ผมก็ไปเจอบ้านไงเจอบ้านหนึ่งแฮปเฮ้ยทำไมบ้านมันลอยวะตอนแรกนี่ผมนึกว่ามันโปรนะเมื่อก่อนนี่มันมีโปรแบบนี้อยู่ครับที่แบบว่า มันมีสร้างบ้านแบบลอยฟ้าไง แต่นี่บอกแล้วว่า มัน มันก็เป็นแค่บั๊กนะใครๆก็ทำได้ครับแบบนี้เนี่ย โคตรแปลกมากเลยว่ะ มันทำมาเพื่ออะไรกัน ตามนี้เลยครับทุกคนตอนแรกผมก็นึกว่าถ้าผมกดหมุนไปมันก็จะพังนะที่ไหนได้ครับไม่พังเฉย มันคืออะไรกันนี่ เดี๋ยวลองขึ้นต่อดูครับว่า อยากจะทำได้อีกเปล่านะ เอ๊ะ ถ้าของสร้างบ้านมาใหม่ผมก็ดีใจนะแบบของสร้างบ้านแปลกๆนะแต่ก็ ถ้ามันแบบนี้ก็ไม่ไหวนะทุกคนมันคืออะไรแบบนี้เนี่ย เอ๊ะ ไปสร้างอีกอันหนึ่งแล้วกันครับทุกคนให้มันเป็นแบบสี่บล็อกไปเลยนะข้างๆเนี่ย เอ๊ สมมุติว่าเราซ่อนบิวไง มันมีสี่สมมติว่ามีสี่นะเราก็ไปซ่อนอันหนึ่งครับซ่อนบิวเอ๊ะมันก็หาเจอยากแน่นอนนะแบบนี้เนี่ย เอ๊ะตอนนี้ได้สามบล็อกแล้ว เดี๋ยวเรามาทำอีกบล็อกหนึ่งครับนี่แล้วก็มันสามารถเก็บบิวได้นะในบล็อกหนึ่งก็สุ่มไปครับว่าจะเก็บตรงไหนนะ เอ๊ะตอนนี้ก็ได้มาสี่บล็อกเลยครับทุกคนก็ ประมาณนี้ สมมติว่าเราจะทำเป็นแบบ บิวเชื่อมนอกบ้านไงเอ๊ะคนมันก็งงแน่ครับว่าจะอยู่อันไหนนะ บอกเลยว่าโคตรแปลกนะ ผมว่ามันก็บั๊กแหละทุกคน จี เอ็ม มันก็ น่าจะมั่วนะทำอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย อย่างงงเลย ดูดิ บ้านที่ไหนกันมันจะลอยได้ เฮ้ อะไรกันนี่ ซึ่งมันก็ทำได้หลายอย่างนะที่มันแบบ ไอ้หลังคาที่มันกดหมุนได้นะมันก็ เอาไว้ปิดประตูได้ครับเดี๋ยวผมก็ค่อยทำให้ดูนะ จะลองดูอันนี้ก่อนครับ วางพื้นแล้วก็ สร้างบ้านข้างล่างต่อนะบอกแล้วว่าน่าจะแปลกนะ อีกหน่อย จี เอ็ม มันดูมันก็น่าจะแก้นะทุกคน เป็นอะไรไม่รู้แบบนี้ บ้านลอย เมื่อก่อนนี่ตอนที่เกมมันเปิดมาแรกๆนี่ผมก็เคยเจออยู่นะไอ้พวกบ้านจีเนี่ยตอนนี้มันเล่นโปรนะบ้านมันก็ลอยแบบนี้เลยครับบ้านใหญ่ด้วยนะ แต่หลังๆนี่ก็ ไม่ค่อยจะเห็นเลยนะไม่น่าจะมีแล้วบ้านลอยเนี่ย แต่พอมาแบบนี้เนี่ยอย่างงงนึกว่าโปรมันกลับมาอีกแล้วโปรบ้านลอยเนี่ย โอ้ยมีคนมา เฮ้ยไอ้นี่มันไม่งงเหรอ
Help me!
งงหน่อยสิเพื่อนเจอบ้านลอย เฮ้ย
Follow me.
นี่น่าจะงงนะนิ่งเลย
Want to go scavenging together?
มันเนี่ย เป็นไงเคยเจอบ้าของ แบบนี้
Help me!
เป็นไงล่ะสตันไปดิ ดู ดิ
Help me!
โอ้ยอาทุบว่า เอาว่ะเดี๋ยวผมก็จะลองไปทำอีกบ้านหนึ่งครับอีกแบบหนึ่งนะ มา นี่ครับ เดี๋ยวมาดูแบบนี้นะ อันนี้บอกแล้วว่า กั้นประตูนะสมมติว่ามันจะเรดประตูไงเห็นปะนี่ ขังหน้าประตูแล้วแล้วก็เจาะไปก็เจอแบบนี้เลยนะ แต่ก็ถ้าเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยก็กดหมุนได้มันก็จะเปิดทางนะเฮ้ย แปลกมากแต่ก็มันจะมีแบบเหมือนจะบั๊กอยู่นะ เอ้แค่นี้ก็ผ่านได้แล้วประตู นี่มันอะไรกันเนี่ย โคตรงงนะ คือถ้ามันทำมาแบบนี้ก็ ทำแบบมันกดหมุนได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ก็ขอให้แบบ บ้านที่ผมทำที่มันลอยเมื่อกี้มันพังนะ นี่ให้มันพังไงตอนที่เรากดหมุนปั๊บมันไม่มีอะไรเชื่อมก็พังก็ยังดีนะทุกคน แต่ถ้ามันลอยนี่ก็แปลกนะ เดี๋ยวมาลองสร้างดูครับ นี่ รอบนี้สองบล็อกไปเลยนะอยากลองทำใหญ่ๆดูว่ะ นี่แบบประมาณสักเก้าบล็อกนะทุกคนจะดูว่าถ้ามันแบบบ้านใหญ่ลอยนี่มันจะเป็นยังไงนะแต่ก็เอาแค่นี้ก่อนนะ นี่ สองบล็อกลอย โอ้โห โคตรแปลก สำหรับคนที่แบบยังไม่รู้นะก็น่าจะงงนะเจอแบบนี้นะเหมือนผมตอนตอนที่เจอตอนแรกเนี่ยก็งงนะมันคืออะไร เอ๊ะใครมันมาสร้างอะไรแบบนี้ ก็ตามนี้นะครับสำหรับ ของสร้างบ้านมาใหม่นะ มันก็มาประมาณสัก สามสี่ ชิ้นนะทุกคนเนี่ยก็มาแบบน่าจะบั๊กด้วยนะแบบนี้เนี่ยมันก็ แปลกนะ โอเคก็ตามนี้ครับก็ลองไปเล่นดูนะลองทำดู ไม่รู้ว่ามันจะแก้เปล่านะทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับทุกคนบ๊ายบายครับไปละ